อารมณ์ดีด้วยเย็ดเป็ด
โอ้ย มาจิเมะ
โอ้โหวิวด้วยหนวดมีตีหนึ่งลงไปแล้ว
นั่นแล้ว
สามเท่ากัน เดี๋ยววิวกันมันอยู่ทางไหน
ลงกลางบ้าน
เอาเลย ส่วนหลังค่ะ
ลงแล้วลงแล้ว
โอ้ยมีปืนมาเนาะบัดนี้
ต้องมีสิ
อุ้ย
สามตัวแล้วพี่ดิ
นะ มันก็
มาจิเมะ
บ้านหน้าห้อง
Marked a location.
โอ้แม่งถือปืนแล้วหนวด
นั่นแล้ว
อ๋อยังไม่ได้ปืนเลยเนี่ย
คือกัน
โอ้
GM ใจร้ายตลอด
เฮ้ยทำไมมันหายากจังวะ
อยู่ไหน
โอ้ เฮ้ย
ชิดเข้ามาเลยหนวด
เฮ้ย
ชิดเต่าตัวหนึ่งถอยได้ไหม เข้าบ้านเต่าแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันมาแล้วนะบินเต็มแล้ว
ชั้นสองบ้านอะไรวะทางนี้บัว
แมนหลังเต่าละ
Marked a location.
บอกว่าเขาอยู่ข้างนอก
เอาบ่
เออ
มันจ้องหน้าเฮา เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เดี๋ยว
ชั้นสอง
มาตัวเดียวนะตอนนี้
แมน
มูนมาเติมแล้ว
เออ
เดี๋ยวเราล็อกมูนให้
โอ้ยมีแต่สไนเลยวะ
เออ ฮะ
มูนออกแล้วเดี๋ยวตัวเดียวในบ้าน
ไม่รับไม่รับ
น็อกน็อกนวด
เออเดี๋ยวกูถามมันแค่นี้แหละ
สวย สวย
ตากหนึ่ง เหลือฟังเข้าได้ตัวหนึ่ง
Watch out!
เอาวิ่งมาทำไม
สวย
โอ้โห เลิกไอ้สัตว์
12อยู่ไหนล่ะ
พี่ดีอยู่ไหนอะ
เราดึงไอ้เขาจะ เดี๋ยวไปเงียบแป๊บนึง
มีตัวเหรอ
ขออนุญาตแป๊บนึง
ตัว เขาไม่รับซื้อมันคนละร้าน มึงพูดถึงอะไร
เราได้ล่างๆเลย
น็อก
มึงจะขายวีลแชร์ใช่ไหม
น็อกตัวหนึ่ง
วีลแชร์มันไม่ใช่ของ TRK ถ้า VIP มันเป็นของ TRK มึงถามถึงอะไร
อีกตัววะเฮ้ย
เอาลูกกันหน่อย
กูรู้
ระวังระวัง
มึงอย่าเถียงกูสิวะ
บนบ้านเหรอวะ
ไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ทำวีลแชร์
แมนอยู่บนบ้านไม่รู้หลังไหน
TRK เขาทำแต่บอก VIP
โอ้หูฟังสลับข้างกันเหรอวะ
ปืนเบิดวันหนวดเฮา
ใช่ บ่อวีลแชร์ของเขามึงถ่ายรูปมาให้กูดูดิ
ในซบบ่มีบ่
มี
พี่ดุย
กูบอกได้เลยว่าเป็นของร้านอะไร
พี่ดุยไป
เออ
หน่อย พี่ดุยถามเขาด้วยนะ
สวย
N อะไรนะ
ว่า ถามเขาว่า
NP
เอาใช้เงินได้เลย
จากนั้น
ขอดูโลโก้หน่อย
ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรไหม
ลูกเอ้าเอ้ยยังก็
เออ
อ่านมาเลย
ลูกสมเบิดพอดีวิกเตอร์ใช้วิกเตอร์ตอนแรก
เออ
เอาตินี่ได้ลูกส้ม
เพียวเพเคาน์เตอร์เพียวเพใช่ไหม
โอเคเดี๋ยว
เพียวเพพี่ทีมใช่
อะไรจะไปบอกอยากเห็นรูปโลโก้
มียาบ่เดี๋ยวเอาให้
อยู่ข้างล่างใช่ไหมเออ
บ่
บน
ข้างบนเหรอ
มียาน้ำไปชีเพื่อน
โคตรจอแจ๊กูเลยวะ
ไปเบิ่งในตัวมันเลยก็ได้ มีอย่างเนี้ยเดี๋ยวไปลูกไปเก็บ
เออ NR เป็นตัวหนังสือสี
ข้ามตัวมันกันก็ได้
ถามเขานะถามเขาก่อนนะก่อนเอาเข้านะ
แดงใช่ไหม เออร้านปัญญา
เอาใช้เงินได้เลย
ใช่ถามแล้วใช้เงินได้เลย
อยู่ราชพฤกษ์
เดี๋ยวธรรมเนียมไหม
เออธรรมเนียม
เขาไม่รับซื้อหรอก
มีของ
อะไรครับอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ย ลูกค้าขายเท่าไหร่อ่ะ
พอได้แต่งวิกเตอร์อยู่คัน
ถ้ามีค่าธรรมเนียมคุณถามเขาก่อนนะ
เอ้าให้กูก็มาขายดิ
AK วะ
เอากินข้าวอยู่เหรอ
เนอะลูก AK วะ
อย่างกำลัง
กินเสร็จก่อนก็ได้
ได้ผมมีหลายแล้ว
เออรถวีลแชร์มันลากได้ไหมล่ะ
โอ้ได้ใช้ AK วะวิกเตอร์บ่มีลูก
เออกินเสร็จก่อนก็ได้แล้วค่อยมา
ว้า
เออเขาขายเท่าไหร่ล่ะ เว้ยแม่ง
หืม
บอสวะ
ซื้อแม่ง 200,000เลยของใหม่
บอทมา
ใช่
<laughs> บ้าเปล่า
เดี๋ยวสิ
ของใหม่อยู่แค่ ฮะ โอ้ยเหี้ยเต็มกราฟเลยแหละกูจะบอกให้ เออเหี้ยบอร์ดตัวเดียวมึงคิดดูดิบอร์ดตัวเดียว30,000วีลแชร์แม่ง120,000รวม150,000 130,000 140,000 150,000ถึง180,000
สรุปร้านหนึ่ง
ถูกมึงไปขาย200,000มึงแกะออกมามึงและสายไฟมึงตัดของเขาทิ้งปะล่ะ
ระวังเพื่อนนะ
ไฮดรอลิกแตกปะล่ะ เอาไป เหรอ เอาแล้วทำไมเขาเลิกอ่ะอาม่าเขาตายอ๋อพ่อเขาตายเหรอ ขายปะล่ะ10,000อ่ะ เอ้าเราก็ซื้อ10,000แล้วเราไปขายเราก็ต้องขายประมาณสัก6-7 หมื่นน่ะ ขายได้เดี๋ยวกูขายให้แต่ให้เขาไปติดเองเออ เออ โอ้กันจังเลยเออขายไหมเขาจะขายเท่าไหร่ล่ะมึงไปถามเขาก่อนดิ ฮะ อะไรนะ
หาเกาะสองหมวกสองกับหนวดบ่มีเกาะวะ
ใช่ มึงจะขายเท่าไหร่มึงถามเขาก่อนดิ
เพิ่งได้มาให้กอซอง
เออ ไม่ต้องเอามาที่ศูนย์หรอกเอารูปเอาอะไรมา มันใช้ได้ชัวร์ปะเนี่ย
ขาดยังบ่เพื่อน อันนี้ขาดเกาะกับหมวกอย่างเดียวนอกนั้นก็พอได้ดอก
มันจะถ่ายวิดีโอไว้ป่ะ
โอเคครับหาให้
น้อง จอ
ทางนี้ก็ของหลายแล้ว มีแต่เกาะหนึ่งวะ
นึกว่ามันมาสามตัวมันมีสี่เฉยไหมเมื่อกี้
บอทวะ
เอ้ยบอทเนาะตัวหนึ่งเนาะ
แมน
เออว่ะ มีบอทตัวหนึ่ง
เออ อะไรวะ อะไรนะเอาอะไร เอาอะไร
บอกแล้วประเภทนิ่งนี่บ่ได้กินเฮาดอกเงียบดีคือหยังนี่อยู่นี่
เอาตัวล่อวะ
อืม
ฮะเขาจะได้มาใส่โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ให้เลย
หมวกสอง
ครับ โอ้
ได้ครับเดี๋ยวก็ต้องไปเอา
I got supplies.
บอกอาจารย์เล่นปุ๊บไอ้สัตว์งานเต็มเลย
เกาะสองอยู่นี่ก็มี
ได้ครับได้เดี๋ยวเดินไปหา
กินน้ำท้องมันท้องน้อง เดี๋ยวให้ทำกิน
สอง
I got supplies.
หมวกสองบ่ทัน ได้แล้วก็ได้เกาะละเนื้อหมวก
นี่ข้างเทิงนี่
หาทางขึ้นกันเพื่อนแป๊บนึง
ขึ้นทางนี่
เข้าวง
เมื่อคืนกินข้าวเย็นไปหน่อยเดียวเช้านี้เลย หลัง
ไม่กินแต่เช้าค่ะ
เช้ากินกาแฟอย่างเดียว แรกฮะ
Marked a location.
กดผิด
ล้านกว่า
โอเคครับโอเค
โหถ้ามีค่าธรรมเนียมก็เป็นพันเลย
ก็ว่าอยู่ว่าหันแปลกๆสู่ฟังสลับข้างกันเฉย
มีเปอร์เซ็นต์ 10%
ใส่บลูทูธดิ
บ่
ข้างหน้ามีเสียงแล้วหนวดระวังเลยเด้อ
โอเคครับ สายแหละแต่ว่ามันมีบอกว่าได้ข้างซ้ายข้างขวา
แต่ CO ไม่รู้อะไร
ยอดเท่าไหร่
เอาดิ
ล้านกว่า
เขียนเอาตัวเพื่อน
สุดเลยอ่ะ
ว่าอยู่
อากับเอลเขียนเอาเลย
มี ค่าธรรมเนียมไหม
เสียงเฮียไม่ได้ทั้งปาดบ่วะหรือใส่วะ
ไม่น่ามีนะ แคชเชียร์เช็คเหรอ
ได้ยินเสียงเร่งสไนนัดหนึ่งนี่แหละหายเลย
กลัวจะมีเลย
บ่
เพราะมันต่างธนาคาร
ยิงเฮาหรือเปล่า
เขาให้เคลิ่งเมื่อไหร่
อืมบ่ได้ยินห้องบ่ขึ้นในฮอดแมป
เขาบอกใช้เงินเลย
เอาถาม
ได้ยินเสียงคร่าวๆอ่ะ
เอาแล้วเขาให้บัญชีของอะไรมา
อาหารไทย ต้องวิ่งไปอุดมสุขถ้าจะใช้เลย
อ้าว
บอทเหรอวะ
กินเสร็จแล้วเหรอ อ๋อ
พี่เปรี้ยวเอาเข้าบัญชีเลยเหรอ
TMB ไง
เอาเข้าเลย
บอทอีกตัวบ่
ใช่ดิ 1.6 ล้านต้องเอาเข้าเลยดิ
แม่นบอทอีกตัว
เขารอใช้เงินอยู่ รู้ไหมครับว่าที่นี่ร้อนเงิน
ไม่ใช่เอาเข้าเลยเหรอ
หมายถึง
ตังอ่ะ เอ้ยไม่ใช่บอกว่า ตังอ่ะพี่ดุ้ยอ่ะ TMB อ่ะเราให้บัญชี TMB เข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แต่พี่ไม่รู้ว่าเช็ค TMB อะมันจะเข้าที่ไหนก็ได้หรือเปล่าไงหรือว่าต้องไปเข้าสาขา
แม่งไม่จบไม่สิ้นอ๋อพี่เปิ้ลครับสวัสดีครับพี่ ครับ <laughs> ครับผมสวัสดีครับครับ หมอเราให้บัญชี TMB ไปใช่ไหม
อืม
ก็เข้าได้เลย ไม่ต้องมีค่าอะไรใดๆทั้งสิ้น
เข้าสาขาไหนก็ได้เหรอ
เข้าบ้านก็ได้หนวดไปนึง
หรือว่าต้องเป็นสาขามัน
ครับผม
ก็เรามีเช็คเราก็ตัดเข้าได้เลยไม่ใช่เหรอต้องถามเขาอ่ะ
รีบในบ้านได้นี่เฮา บ่ได้ว่าเฮาสิกลับบ้านได้บ่อยู่ในบ้านอยู่ดอกเดี๋ยวบ้านในเกมนะ บ่มีไผมาบ่ทางนี้หนวด
ดีละตัว
ทำไมว่าดีกับอย่างนั้นล่ะ จ้าบอกว่าดีแต่ตัว ว่าดีดีดีแต่ตัว
เดี๋ยวเสียงที่ได้ยินก่อนแล่นเข้ามาไปไสวะ หรือหูแว่ววะ
ดีๆเด้อ ก็สิว่าเออละติตอนน่วง
อืม มีกระเป๋าสามแล้วเหรอเดี๋ยว
I got supplies.
โอเคครับ
ประคบ ซีก็มีครับ
I got supplies.
ซีได้แล้ว
ยาน้ำก็เหลือมาเก็บยาน้ำเนาะ
ถ่าย M4 บ่
เอาครับเอา
อยู่บ้านน้อยนี่
เดี๋ยวครับเอาครับไป
ไอ้สัตว์เอ้ยจอยแม่งขึ้นสัตว์ไม่ขึ้นหน้าเหี้ย
เสียงเข้าเกมพี่
อ๋อโทษโทษ ไอ้เหี้ย
ผมเป็นหลักฐานหมดแล้วนะ
จะได้ดีเท่านั้น
ตานี้ผมจะกินไก่ให้ได้จะเอาคลิปนี้ลง
เออโอ้ยอย่าไปเอาควายเขาอีชิบหาย
เออเหรอ แล้วช่วงท้ายจะฝากช่องมันระอุด้วย
โคตรขี้กากเลย
ติดตามพี่HooYaThaiกันได้นะครับ
อุ้ยอะไร
มันระอุครับช่องดีครับ กินแรงเด็ก
กินแรงเด็กลงไปตายก่อนไอ้สัตว์
<laughs> โอ้ยเขาเลี้ยงดีนะครับช่องนี้ใช้งานเด็ก มีค่าจ้างนะไม่ใช่ใช้ฟรีนะขนม1ถุงครับถ่ายตอน2 โมงเช้าถึง4 ทุ่ม ขนมไม่ใช่ถุง30นะขนมถุง5 บาท
ปวด
เข้าพาราไดซ์วะ
กิ่งบาทหน่อยกันเท่านั้น
บ่ นึกว่าจะเข้า
บาทหลังพระใดตัวนี้
นั่นแล้ว
เป็นเขาวะ
Marked a location.
เป็นเขาดีกว่าวะ
ดูลาดลาวห้ามเองโอ้ทางขวาล่ะเต๋า
โอ้โหได้ยินเสียงแล้ว
เกือบไปบ้านไหมล่ะ
ต้อง มานี่แล้วเป็นเขาดีกว่า เส้นดีอยู่เส้นยังดีอยู่ โอ้โห
เขาโล่งหรือเปล่า
หินตัวนี้หรือว่ากอง
อย่ารู้
บ่เขาเรียนดี
เรียบร้อย นี่ใช่ไหม
ก็ต้องออกขวาคือเก่าละ
อ้าวอ๋อเอาแต่ใบนี้มาให้ โอเคครับ
ว่าใดมีคนบ่วะ
เอาอะไรคนไปไหนอะ
ย่านอยู่นะ
โอ้ยถึงๆนี่เราต้องมาเรียนทางนี้แล้วถูกแล้ว
ออกงานเยอะเหรอ พี่การครับพี่การ
โอ้
พี่การ
ข้างหน้ามีแท้หัวหน้า
แม่นครับแม่นอัดยาน้ำไปด้วยเพื่อน
อัดแล้วครับ
พี่การไม่ขับเรือเลยสัส
ขอยิงฟรีหน่อย
เสียวทางขวาอยู่นี่
บ่เห็นวะ
อีหลีต้นไม้บัง
อยู่ไหนอะพี่
อาจจะหลังหินหรือเปล่า
รถมาลงเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาลงกี่คันละ
Marked a location.
บ้านนู้น
มาลงกี่คันละ
พอเห็นว่าเรื่องนี้
ของเราเหรอ
ยิงบ่ได้ว่างามไหมบัง
โอเคมึงไม่พกวอลอ่ะ แล้วกูวอลมันไม่ได้ยินเหรอ
อยู่บ้านน้อยเด้อ
Marked a location.
เพิ่มเสียงหน่อย
โอเคครับ
แล่นขึ้นเขาแล้ว
เฮ้ยหนาว
แป๊บนึงหน่อยแป๊บนึงล็อกเพื่อนละ
ตรงหินน็อก
ด้านนึงหน่อยอีกด้านนึง เยี่ยมหน่อย ตัวยิงไว้เฮายิงซ้ำอ่ะ น็อกเลย
อ๋อ อ๋อสวย
ได้ยิน
ต้นไม้หมู่โอ้ยนึกว่าหมู่มันนึกว่าชุดขาว
ไอ้เหี้ยใกล้ๆว่ะเต๋าหัว เก็บเสียงบนหัว
กำลังหาเพื่อน
รวยแน่ดิ
แม่นๆกำลังหาเพื่อน
เลยครับอ้าว
เดี๋ยวโคบให้
เฮ้ยกวนตีนพี่เหรอ
โคบบ่ได้ว่าต้อง ลงไปซอยเลยวะ
ฮะ โดยฟุกด่าเยอะเหรอ
ถูกแล้วต้องครบข้างเทิงนู้นเอาอยู่นอกวงวะ
เด็กมันตี เฮ้ยเพื่อนผมไปไหนเนี่ย
รถมันอยู่นี่วะหนวดรถมันขาวๆอยู่นี่
อ้อมซ้ายครับ
เฮาย่องเลยหนวด
หุงข้าวกินอะไรดีวะ อ๋อกินอะไรดีวะ
เห็นปะ
โอ้ติดน้ำร้อนนี่เขาเมื่อกี้ซื้อใหม่วันไหนเหี้ยกูนั่งตักเงี้ยนะ
เออพี่ดีเมื่อวานพี่ฟ้า
เห็นแต่กล่องบ่เพื่อน
ไปถามเรื่องการน้ำร้อนอะตอนนั้นพี่ดีซื้อมาสองเหรอ แล้วมันหายไปไหนอะ
ไม่รู้ซื้อมานาน
ราคาไม่ถึงพันหรอก
นานแล้วแล้วหนูมาหนูยังไม่เห็นเลย
ผมยิงกันอยู่ข้างล่างหนวด
เขาบอกเพิ่งซื้อไป
แต่ว่าอันบักเก็บเสียงอยู่ไกลเฮาไปไสดอก
โอ้ยเหี้ยไปปุ๋ยแล้วมั้งเอสอาร์เขาอะไรมันจับหลากว่ะ
เสียวอยู่
ฮะ
อยู่กระทะย่องเอาเด้อเพื่อนมันค่อยบ่ขึ้น
เหี้ยให้เขาจับหลากให้ใครไปหมดแล้ว
ว่างั้นบ่
ผมหักเหรอเขาเพลงเนี้ย
ฟังรู้เรื่อง
ไม่ฟังเรื่อยๆ ทำไมล่ะออย
เอาวงเฮาวงเฮาเพื่อนเล่นได้อยู่
นะ กี่พันนะ
โอ้โหเมื่อวานเอาไปหมดแล้วเหรอ
นะ
หมดแล้วเหรอ
เออหมดแล้ววันแดกเหล้าหมดเลยเฮีย
จะเอาเหรอ
เมื่อวานไปคันที่รถไป2 ล้านเลยดิ
ที่ไหนวะแผนที่รถ
คันที่รถไอ้ตรงนี้ไงไอ้ตรงแยกเสรีไทยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยพอตรงไปใช่ป่ะ
Marked a location.
เห็นแล้วบ่
อยู่ไอ้ตรงข้างไอ้พอมีเลี้ยวซ้ายเสไทยหัวมุมเลยเป็น
ตะเกียงเก่าเปล่าวะไม่ใช่
อยู่ใกล้ตะเกียงอ่ะแต่คือว่ามันอยู่หัวมุมเลยมันเป็นร้านคาสิโน
เห็นวิ่งมาบ้านน้อยนี่บ่
สุพรรณนะ
Marked a location.
เป็นคลาสสิกเพลงคลาสสิกดับแนวโอ้โหเก่ามากโอ้โหกูฟัง
ไม่กลัวทางขวาวะ
เราไปดูไอ้สัส ไม่ไหวว่ะเฮียไม่ไหวแดกเบียร์ไป4 ขวด
กระโดดหนวดได้ยินบ่
สิบพันกว่าบาทเฮียแพงกว่าข้าวแพงเหมือนไรสัสกับข้าวแม่งอย่าง 180เงี้ย
หนวด
หิน
แล้วก็ว่าไม่ต่อยต่อย
แม่นเขายิงไปกำลังล็อกหัวผู้กองต้นเขามาพอดี
Marked a location.
เอาติ
ต่อยกลับบ้านตี 3กู
เออ
โอ้โห
เหรียญนำบอกจังใด
บ่รู้คือกัน
เออ
เอาไงโอเคนะ
มาแล้วจ้องสิเหรียญ
คือให้พร้อมเลยเท
โผล่ไปโดนโพด
สโมกไว้ก่อน อ๋อเอาสโมกไว้เลย
เมียไปด้วยเหรอ
เบอร์อะไรเต้
082 094
อยู่ใกล้วะ เขาทางซ้ายเตา กำลังวิ่งเข้ามากำลังวิ่งเข้ามาแล้วชาร์จละ
แม่นแม่น
995 บาทได้ปะ ได้ไหม
ได้ พี่บิ๊กได้
เราต้องถามต่อนะ
สวย
เย็นหน่อยใจเย็นฟังเสียงให้หน่อย
ใกล้แล้วบ่วะ
ขยับมาขวาหน่อย
โอ้ตรงขามตรงขามเขาตรงขาม
ขยับมาขวาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชิดละมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว มึงบ่เป็นใจเย็นใจเย็น
เออวันนี้เลิกกี่โมงเนี่ยวางเงินให้แม่ซื้อข้าวหน่อย
หลังมาแล้วบ่
อับยาอยู่
ฝากรอพอไว้แล้วกัน เออ
อะไร
หลังมาขวาเตาล่าง นั่นละตัวเดียวละ ทำเลได้เปรียบ หลังหิน
แม่ซื้อข้าว
โอ้คือกดบ่ติดวะ
3,000 ของข้าว3,000เลย ซื้อข้าว
โอ้ย
โอ้ กดบ่ติดแม่
ไอ้ยี่ก็ตอดกับน้องสาวกูเนี่ยไอ้เหี้ย
บ่ โอ
เออ
ตอด้
ยยังวะ
กู ให้แม่2,000ซื้อข้าวแม่ไอ้
กำลังสวย
เหี้ยแม่ดึง 1,000 ไอ้สัส
กดบ่ติดแม่
โคตรแสบเลยเหี้ยน้องกู
บ้าอยู่
แล้วบอกให้แม่ให้กูไปสัส